คลิปนี้เรามาดูการปลูกเฟิร์นประดับ นะครับเฟิร์น ต้องการ ความชื้น และปุ๋ยนะครับการปลูกประดับอย่างนี้ ก็ต้องมีการใส่ปุ๋ยและให้ความชื้นไม่งั้นมันก็จะ มีปัญหาคือ ใบอย่างนี้ครับ ตายไปแล้วใบใหม่จะไม่งอกนะครับ ทำให้มันตายทำให้เฟิร์นไม่สวยนะครับ จุดนี้ก็เช่นกันนะครับ การที่ ฝนทิ้งช่วง เราก็ไม่มีการให้ความชื้นมันก็ทำให้เฟิร์นมัน ตายทิ้งใบแล้วก็ไม่งอก ใบใหม่มาหรืองอกมามันก็ไม่เจริญเติบโตนะครับ จุดนี้เช่นกันนะครับ การปลูกใส่กระถาง นะครับถ้าไม่ให้ใส่ปุ๋ยหรือ รดน้ำไม่เพียงพอมันก็จะโทรมเร็ว นะครับ ดูเฟิร์นอีกอย่างนึงคือเกาะกับต้นไม้นะครับมันก็จะดูดีขึ้นนะครับ มันไม่โทรมมาก เมื่อเทียบกับใส่กระถางนะครับ นี่ครับ กลุ่มนี้เขาเกาะกับต้นไม้นะครับมันก็จะเจริญเติบโตดี นะครับไม่เหี่ยวแล้วก็ให้ใบสม่ำเสมอนะครับสำหรับเฟิร์น การปลูกเฟิร์นถ้าใส่กระถางก็ต้อง ดูแลเรื่องน้ำและความชื้นและปุ๋ยให้พอนะครับ นี่ครับเขาเกาะกับต้นไม้นะครับ รากมันก็จะเดินดีมันก็จะขยายไปนะครับ ดีกว่าใส่กระถางแน่นอนนะครับสำหรับ กระรอกไต่ไม้นะครับเป็นเฟิร์นนิดนึง กระแตไต่ไม้ครับไม่ใช่กระรอกไต่ไม้ นี่ครับ ตรงนี้ร่มรื่นครับ ความชื้นเหมาะสม ถึงแม้จะปลูกในกระถางก็งามดีไม่ทิ้งใบนะครับ มีใบไม้เกิดตลอดเวลา นี่ครับ ใบมันจะยาว